เอากราบสวัสดีครับ
กะ มาบุรีงาม
มื้อนี้ได้หยังกินครับ เฮ็ดดีๆ
เชมัน
เอาต้มปลาแซลมอนหยังต้มปลาหยังต้ม ต้มปลาสาหน้าลุงเบิด
ปลาดู
ต้มปลาดุก มากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
กินกินได้พี่นึง
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ เดี๋ยวสั่นพ่อบ่ต้มให้กิน
ก็ได้
พ่อเพิ่มพริกเด้ เอาเบาดีๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับเว้าแล้วก็ยิ้มเนาะ
สวัสดีครับ
อย่าอย่ากินแขว
เอาจะจิ้มแจ่วสวัสดีครับ
จุดเค้ก
มากินต้มปลาน้ำกันครับปลาสาหน้าลุงเบิด เอิ้นลุงแดงมานำ ยั่วๆจ้า
ไม่ใส่ปลาไม่ใส่ตำบักหุ่ง
ครับ กราบสวัสดีครับห่างหายไปนานครับลูกครัวอีสานนำโชคครับจัดไป ได้ปลามาสาหน้าไอ้เบิร์ดครับไปลงปลามืออื่นเพิ่นห่อข้าวต้ม วันเสาร์ก็แห่นาคครับมโหรี
เอาไปอ่ะ
เพิ่นจ้างมนต์มนต์มนต์แค้นมาพร้อมบ่ เออมนต์แค้นมืออื่นครับเพิ่นจ้างมนต์แค้นไม่เบิ่ง <laughs> อ่ะไปติดตามครับเดือดแล้วล่ะปะเนี่ย
แอ
อ่ะอันนี้มกปลาครับ เอา นี่ สุดยอดครับสุดยอด อึ๊บ โอ้กำลังฝดครับเครื่อง อันนี้ ต้มปลาใส่บะกอกใส่บะอ่าสูตรเอาสูตรแบบ ทุ่งนาเขาเลยนะครับใส่น้ำปลาแดกนะครับแต่เครื่องเขาต้องถึง กีพริกกีหัวหอมกีกระเทียม กีตะไคร้กีข่า กี ยังไง กีพริกแห้งโอเคครับลงบะกอกครับน้ำบะกอกเอาใส่ครับน้ำบะกอก แล้วก็หยอดน้ำปลาแดกครับเกลือใส่อย่าใส่หลายเขาเน้นน้ำปลาแดกหอมครับเอากำลังเดือดพี่น้อง จังน้อยเดี๋ยวปลาลงเดี๋ยวให้มันเดือดโดนๆก่อนเพราะว่าผม นี่ครับ เพราะว่าผมมัน จะน้ำนัวมันออกอันนี้ปลากดครับ ปลากดปลากด
แม่ตั้งแม่สอนให้เป็น
ยายโลสูบ ปลาสะไปจับมาเฮ็ด งานบุญบวช แล้วทำบุญหาไอ้บิวนำนะครับ บิว ผู้ใดเป็นหมู่ ส่งข่าวแล้วก็มาเด้อกันผู้ใดว่าง
ไม่ดาว
อ่านี่ครับจะต้มแซ่บๆเนี่ยครับ ยายพี่ยายน้อง ได้บุญ ต่อเนื่องเอา รอเถาปลาลงครับ เอาครับพี่น้อง
น้ำ
ค่อยๆตั้งลงครับ น้ำเดือดแล้ว ข้าวเดียวครับ ประมาณสิบนาทีครับเนื้อปลา สุก
นะจะเป็นสิ่งที่เรียบปลา
น้ำโยกน้ำโยกใส่ขาไปโรงเรียนน้ำถุงมือเลยเหรอ
หืม
น้ำโยกใส่รองเท้าไปโรงเรียนน้ำถุงมือเลยเหรอคะ นี่แม่แก้วน้ำ
มาเด้อไอ้เบิด มากินต้มปลา โอ้ยจะบ่เอื้อนดอกเอาไปมีโตห้าวเฮียน
น้ำโยก
แล้วเขาที่
มีโตสมแผ่นแป้น เอ้ยซ้ำมัน ขาอูก
มาคุย
ปลาเราหลายหลายครับปลามันถอนลงสานี่เนาะโอ้ ดีหลาย
มาเลย
เห็นมีหน้าน้ำผ่านจังซี่โอ้บ่อึดแตะปลากิน พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็สะออนน้ำเพิ่น
ที่สอนภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
อืม
เรียนกอไก่ของห้องหก
อืม เอารอเดือดครับพี่น้อง หูหมอก็หัว
มีอยู่โรงเรียนไหนสลีบบ่
สลิป
เอาน้ำโยกเป็นสลีบบ่ค่ะ
สลิปก็อยาก ให้
เอาครับพี่น้อง
สีนะ
บังข้าวหลาม เผามันตนาพี่เบิร์ด
เรียนใช้สีข้างโถ
เอา
แล้ว
เอาพี่น้องครับ คันเห็นขึ้นฟอร์ดจังซี่
เขียน
เขาตักออกนะครับอันนี้คือน้ำข้าวปลานะครับ
ถ้ามีผมจะวิเขียน
พยายามตักออกให้หมดนะครับ
เขาไม่เขียน
คันบ่ตักออกถามว่ากินได้ว่าได้ แต่ข้าวครับถือกินข้าวปลาครับ ท่านในเดือดครับ ต้องดูว่าได้ คันคันต้องปลาสิเละนะครับ รอเดือดครับ อืมนั่นเขาก็ตักออกครับ เห็นฟอดตักออกแล้วก็ปิดฝาครับพี่น้อง เมียกินเขาแล้วล่ะ มันเอวกินเขาของมัน
แต่ว่า
เอาครับพี่น้อง
เออ
ขั้นตอนสุดท้าย
แม่เรา
ผักอีตูไทยลงครับ
หมกเปิด
ตัดข้าวชั้นดีครับ
เด้อ
ผักอีตูไทยโพ่นครับ แตะลงครับ บัดนี้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย หาใส่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเด้อบัด
ผสมกันไว้จะ เอาอันดับแรก
ขออนุญาตชิม
สีขาวก่อนเดี๋ยวห้อง
โอ้ยหอม
เอามาผมจะคิดแนวนี้
โอ้ยแซ่บหลายพี่น้องผ่าน
มันเป็น
ตัก ตักพี่น้องตักบัดนี้
เป็นสีน้ำ อ่ะแบตเตอรี่มาแล้ว
สุดยอดครับพี่น้อง
หยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วนิ้วนี่กับท่านไหนมีอยู่
โอ้ บักวน บักวนกำลังเฮ็ดการบ้านครับ
ครับมันสิเนี่ยตามแบบนี้
เอา แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
มามามา
เพราะว่าบ่ได้ถ่ายทำตอนกินนะครับ
หยุด
พี่น้อง ฝากลูกครัวอีสาน
หยุด
นำโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไง
สิตักไปส่งผู้เฒ่า